มาเพื่อนมาเจ็ดแจกสูตรแจกสูตรเคล็ดลับเคล็ดลับ สอง สามนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอา ไม่ติด มาว่ะ มาว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ตาย มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้ กด subscribe ด้วยครับเพื่อนๆครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีครับ